Supersports สวัสดีครับ มาพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับ ในช่วง Supersports Review นะครับ วันนี้บอกเลยนะครับว่าเอาใจสาย trail นะครับ สายเดินป่าสายธรรมชาตินะครับ นี่เลยรองเท้า Nike React X Infinity Run 4 GTX ครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าพิเศษมากนะครับ มีการใช้ผ้า GORE-TEX เข้ามาด้วยนะสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีแผนแบบเอ้ยเข้าป่าไปเดินธรรมชาติเที่ยวธรรมชาตินะครับ ถ้าใครยังไม่มีรองเท้านี่เลยอาจแนะนำตัวนี้ครับ Nike ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ หน้าผ้าตัวนี้ใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า GORE-TEX นะครับ ซึ่ง GORE-TEX เนี่ยจะให้ความเบาสบายแล้วก็รู้สึกแห้งตลอดเวลานะครับ หน้าผ้าตัวนี้กันน้ำสำหรับ upper ด้านนอกนะครับ จะจับแล้วรู้สึกว่าลื่นมือนะครับ มีด้านนอกแล้วก็ด้านในด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราเปิดด้านนี้เข้าไปนะครับ จะเป็นผ้าตะข่ายอีกหนึ่งชั้นนะครับ ให้ความมั่นคงแล้วก็ให้ความแน่นนะครับ ระบายอากาศได้ดีกันน้ำด้วยนะฮะสำหรับ midsole ตัวนี้ใช้ชื่อโฟมว่า React X นะครับ ซึ่ง React ตัวนี้ให้ความเด้งให้ความตอบสนองได้ดีกว่า React รุ่นที่แล้วถึง 13% เลยนะ แล้วก็สามารถช่วยลด carbon footprint นะครับ ก็คือลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกได้อีกนะครับ ซึ่งตัวนี้ลดไปถึง 43%เลยนะ ถ้าเทียบกับตัว React รุ่นเก่านะครับ ในการทำรองเท้า 1 คู่เนี่ย ตัวนี้ช่วยลดด้วย การดีไซน์ของ React นะครับ จะเห็นได้ว่าด้านนอกเนี่ยจะมีการพับเข้าไปด้านใน แต่ว่า ด้านในของรองเท้าเนี่ยจะนูนออกมาด้านนอกนะครับ ซึ่งการดีไซน์ตัวนี้มันจะช่วยให้เวลาผู้สวมใส่อะครับการ support เนี่ยจะเทมาด้านนอกเล็กน้อย บางคนเนี่ยมีปัญหาคือพวก overpronation มีการบิดเข้าด้านในของเท้านะครับ ตัวนี้จะช่วยมากนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เวลาคนวิ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปตั้งกล้องบริเวณแบบว่าส้นเท้าของนักวิ่งนะครับ ถ้าไม่มีรองเท้านะ สมมติอันนี้เป็นฝ่าเท้านะครับ จะบิดเข้าด้านในเล็กน้อย ที่เรียกว่า overpronation แต่ว่า Nike ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีเทคโนโลยีที่แบบเซาะร่องไว้นะครับ เพื่อช่วยให้ผู้สวมใส่เนี่ยมีการเทออกด้านนอกเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการ overpronation เพราะว่า overpronation เนี่ยจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ ถ้าสมมติอาร์ตกดมาเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดู สมมติมีแรงกระทำแบบมาอยู่ด้านในเท้านะครับ จะเห็นได้ว่ารองเท้าตัวนี้มันค้ำไว้ จะเรียกได้ว่าไม่ค่อยเทนะ แต่พอมาด้านนอกนะครับ นี่เห็นไหมว่าเขาจะเทได้ง่ายกว่า อาการ overpronation ก็จะช่วย support อาการนี้ด้วยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ outsole จากทาง Nike นะครับบอกเลยว่าเป็นลวดลายแบบ Waffle Outsole นะครับซึ่งขึ้นชื่อจากทาง Nike มาก และยังใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Storm Teeth นะครับเจ้ายางตัวนี้จะช่วยยึดเกาะนะครับไม่ว่าจะฝนนะครับหรือว่าไม่ว่าจะแบบพื้นลื่นแค่ไหนนะครับบอกเลยว่า Storm Teeth ตัวนี้ยึดเกาะได้เอาอยู่แน่นอนครับสำหรับรองเท้านะครับ Nike React X Infinity Run 4 GTX ตัวนี้นะครับเหมาะมากครับกับใครที่กำลังมองหารองเท้าวิ่ง trail นะครับรองเท้าเดินป่ายิ่งช่วงนี้ด้วยนะฮะปลายฝนต้นหนาวนะครับบอกเลยว่ารองเท้าคู่เนี่ยคู่เดียวจบเหมาะมากนะครับไม่ว่าจะเข้าเมืองเข้าป่านะครับลุยน้ำลุยฝนบอกเลยคู่นี้ ดีแน่นอนนะครับสำหรับราคาคู่นี้นะครับอยู่ที่ 6,600 บาทนะครับบอกเลยว่าไม่แพงนะครับถ้าเทียบกับคุณภาพที่ได้ไปนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับจะไปสัมผัสตัวจริงนะฮะเข้าไปลองวิ่งนะครับได้ที่ Supersports สาขาใกล้บ้านท่านเลยครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับอาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแต่ก่อนจะไปนะครับขออนุญาตฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube Supersports ครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Supersports นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ